รับสุดยอดหมอลำเมืองเสียงแคนแอนอรดีและบอยสิริชัย
โอ้ยอุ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 ้ย
โอ้
ตกใจ
ไม่ตกใจไม่ตกใจ
ตกใจตกใจ
ไม่ตกใจโอ้โหสวัสดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
อ่ะมามามานี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลัวแล้ว
สวัสดีค่ะ ได้
โอ้ร้อง
โอ้
ตกใจตกใจ
เลย
เลย
โหหนู
ทีมงานนะพุทธเสียงดังใช่ไหมคะ
โอ
โอเคต้อนรั้บคุณบอยต้อนรับคุณแอนนะครับแล้วก็น้องเพชรน้องพลอยสวัสดีนะคร
สวัสดี ค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดี
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญ
เอานั่งเลย
ครับ
นั่งก่อนนะคะ
นั่งเลยนั่งเลย
ครับผม
หายตกใจยัง
นะ
อันนี้ตรงนี้ค่ะ
ลูกโอ้ยเอ็นดูเด็กอ่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
มา
มา
สวัสดีค่
แล้ว
แล้วบอกคุณยายคุณยายมา
ะโอ้
เอาคุณ
แล้ว
คุณยายเรียกคุณยาย
ยายมาเร็ว
โอ้มาแล้ว
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชมผ่านไลฟ์อยู่นะคะทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ TikTok อย่าลืมเคาะจอเคาะใจถ้าใครดีผ่าน YouTube ช่อง Orange Mama นะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับยินดีต้อนรับนะครับทั้งครอบครัวนะครับสู่รายการคุยแซ่บโชว์นะฮะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เด็กเดินพรมแดงแล้วร้องฮะ <laughs> ทุกคนตกใจ
สรุปกองเชียร์เราเนี่ยหรือเมื่อไหร่มีเด็กเนี่ยเราควรจะให้ทุกคนเงียบ
กองเชียร์เรานี่แหละ ถูกให้เล่นแบบว่าเล่นเงียบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่คุณแอนแล้วก็คุณบอยนะครับพาลูกสาวฝาแฝดนะครับที่เป็นลูกบุญธรรมมา
ค่ะ
ครับ
ออกรายการครั้งแรกเลย
ค่ะ
ครับผม
ทราบมาว่าตอนนี้นี่แบบทั้งคู่ดังกว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วนะ <laughs> มีแฟนคลับเยอะกว่าแล้วนะ
FC เยอะมาก
ค่ะ
ใช่ครับแฟนคลับบางท่านบอกว่าไม่เคยดูหมอลำเลยไม่รู้จักแอนบอยมาก่อน
เออ แต่
แต่มาติดตามน้องเพชรน้องพลอยก็มารู้จักแอนบอยมารู้จักหมอลำทีหลังประมาณนั้นครับ
ครับ ครับ อ่าฮะดังแซงหน้าคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว
ค่ะ จริงอายุเท่าไหร่กันล่ะคะสองคนน้องเพชรน้องพลอย
ตอนนี้ 2 ขวบกับอีก3 เดือนครับ
2 ขวบ3เดือน
ครับผม
ค่ะ
คนไหนคนไหนคนไหนเพชรคนไหนพลอยครับ
ไหนคนไหนชื่อเพชรยกมือขึ้นได้ไหมครับ
คนไหนชื่อเพชรค
น้องเพชรคนไหนน้
ใครชื่อเพชร
ะ
องเพชรคะ
ยกมือขึ้นหน่อย
เอาเพชรนู่นเอา
คนนู้น อ๋อ
สับสน
แสดงว่าคนนี้ชื่อพลอยแน่ๆเลย
คนนี้น้องเพชรครับผม
อ้าวน้องเพชร
น้องเพชรค่ะใช่ค่ะ
อ้าว แต่
คนนี้น้องพลอย
คนนี้น้องพลอย
น้องเพชรบอ
อ๋อ
ไม่ล้วงลงไม่ล้วง
กว่าเพชรอยู่นู่นเหรอ
ครับผม
ใช่ค่ะไม่ล้วง
คนนี้น้องพลอยหรือว่าแค่แม่มครับผม
มีมุกเหรอลูก
เออไม่ล้วงไม่ล้วง
ครับ
แล้ว
โอเค
ถ้าเราย้อนไปจุดเริ่มต้นของการอุปการะน้องๆทั้งสองคนนะคะน้องเพชรน้องพลอยเริ่มจากอะไรอะคะ
เริ่มแรกคือผม ได้ไปพบก่อน
ค่ะ
ผมไปทำการแสดงที่วัดวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่ผม ผมมีความผูกพันกับหลวงพ่อมากคือท่านจะให้โอกาสตั้งแต่แรกๆที่ผมตั้งวงเป็นของตัวเองแล้วก็ไปทำการแสดงทุกปี
ค่ะ อือหือ
ตอนปกติคือเราจะแสดงถึงเช้า
ค่ะ
และทีนี้ถ้าไปวัดนั้นนะผมจะอยู่9โมง10โมงแต่วันนั้นก็ไปเจอคุณยายแล้วก็คุณแม่
ครับ
ของน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยฮะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านมารอผมตั้งแต่6โมงเช้า
อ
จนืถึงน่าจะประมาณ10
ม
11โมง
ค่ะ
บอกว่ารอจะเจอผมให้ได้บอกคำแรกที่เดินเข้ามาผมกำลังจะเดินขึ้นรถคุณบอยคุณยายขอคุย อะไรด้วยหน่อยได้ไหมสัก
อ่าฮะ
ค่ะ
ไม่นานอะไรประมาณนี้ขอ
อือหือ
ครับ
รบกวนหน่อย
อือหือ
คุณยายก็จูงแขนผมไปก็ไปนั่งข้างๆยายท่านก็บอกว่า
ค่ะ
ฉันจะเอาหลานมายายจะเอาหลานมาให้คุณบอยให้เป็นลูกของคุณแอนคุณบอยได้ไหมผมก็ตกใจผมก็คิดว่าเป็นเรื่องพูดเล่นหรือแบบแฟนคลับ
อืม ค่ะ
อยากมาคุยกับเราแล้วหาเรื่อง
ค่ะ
อ่า
อืม
มาพูดมาคุยกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แ
ค่ะ
ครับ
ต่พอคุยไปสักระยะก็เป็นเจตนาจริงของคุณยายที่ท่านบอกว่าท่านมารอตั้งแต่6
ค่ะ
โมงเช้านะ
ค่ะ
อยากมาเจอคุณแอนคุณบอยแล้วก็อยากพูดเรื่องนี้แหละมันสำคัญมากยายบอกว่ายายมีหลานสาวอยู่2
อืม
คนซึ่งเขาเพิ่งตอนนั้น1
ค่ะ
ขวบ
ค่ะ
ยายเป็นห่วงมากตอนนี้
ซึ่งตอนนั้นไม่ได้เอาเด็กๆมาถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับตอนมีเด็กมาแล้วครับแต่ตอนนั้นคือยังไม่พาเด็กเข้ามาหาผมแต่
อ๋อมีเด็กมาด้วยค่ะ ค่ะ
อือฮึ
คุณยายนั่งคุยกับผมก่อนยายเขาบอกว่าตอนนี้ยายก็อายุเยอะแล้วแล้วยายรับผิดชอบคนเดียว ไม่ไหว เขามีหลานทั้งหมด6 คน
อืม
อื
6 คนแล้วยายเป็นคนดูแลคนเดียว
ม
ค่ะ
และทีเนี้ย
ครับ
ที่เหลืออีก4 คนเป็นผู้ชายยายไม่ห่วง
อ่าอ่าอ่า
อืม
แต่2 คนน่ะน้องเพชรน้องพลอยเป็นผู้หญิงแล้วก็ตอนนี้ยายก็อายุน่าจะประมาณ70 กว่า
ค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยสบายด้วยแล้วประมาณนี้
อือฮึ
ผมก็เลยเห็นเจตนาของยายผมก็เลยว่ายายเอาอย่างนี้คือมันก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่
ค่ะ
ซึ่งผมก็ เอ็นดูแล้วก็ช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือคนทั่วไปอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ยายเลี้ยงน้องไว้ก่อน
อือฮึ
แต่ถ้าบุญมีจริงมันบุญสัมพันธ์มีเราอาจจะได้ช่วยเหลือกันก็ได้ผม
อืม
อืม
ก็ให้เบอร์โทรศัพท์ยายไปว่าถ้ายายเดือดร้อนยายเดือดร้อนเรื่องนมเรื่อง เสื้อผ้าเรื่อง หาหมออะไรประมาณนี้ก็โทรหาผมได้เลยนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ยายเลี้ยงไว้ดีแล้วเขาเป็นหลานของยายแล้วโตมาอาจจะได้พึ่งพาอาศัยเขาประมาณนี้แต่
อืม
อ่า
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราช่วยแบบนี้ดีกว่า
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่ที่จะรับเด็กเข้ามาเราก็ต้องมาปรึกษาครอบครัวปรึกษา
อืม ใช่ค่ะ
แอนแล้วก็ปรึกษา แม่แล้วก็ยายด้วยอะไรประมาณ
ค่ะ อือฮึ
ครับ
นี้ครับตอนนั้น
อ่ะแล้วพอมาปรึกษาคุณแนน
ค่ะ
วันนั้นจริงๆแอนไปแสดงด้วยกันแต่เขาไปพักก่อนแต่ผมอยู่กับทำบุญอยู่กับหลวงพ่อ
อ่ะฮะ
แล้วทีนี้พอกลับมาถึงที่พักผมก็เล่าให้แอนฟังเขาก็นอนแบบนอน งัวเงียอยู่หรือเปล่า
อ้าว
<laughs> ยังนอนยังไม่ตื่นเพราะว่าแอนมียายคนหนึ่ง
ครับ
จะเอาเด็กมาฝากบอกว่าอยากให้มาเป็นลูกเรา
อืม ครับ
แอนก็ตื่นขึ้นมา ตอนนั้นรู้สึกยังไง
อ่ะคุณแนนว่าไงบ้างทันทีที่ได้ฟัง
ค่ะก็ตกใจค่ะตกใจก่อนเพราะว่าทีแรกนึกว่ามีเรื่องอะไรนึกว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็
ครับ
รีบวิ่งเข้ามาแล้วก็ว่าแอนมีเรื่องใหญ่แล้วมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
หนู
มีเรื่อง
อืม
ก็ตกใจอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใหญ่
อืม
ก็เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมีคนจะเอาเด็กแฝดมาให้เราเลี้ยง
อ่า
หนูก็เลยฮะ ใครจะมาเอาลูกอะไรเนี่ยเขาก็เปิดคลิปให้ดูเด็กก็กำลังแบบเขาอุ้มอยู่แล้วก็มองหน้าเขาอะไรเงี้ย
ผมก็ถ่ายรูป
ค่ะ
ค่ะแล้วทีเนี้ยเนี่ยเป็นเด็กแฝดด้วยนะคือยายเขาเลี้ยงไม่ไหวอะไรเงี้ย
ครับ อืม
หนูเลยแบบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็คิดอะไรไม่ออกอะตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
หนูก็เลยบอกว่าพี่บอยโทรถามพระอาจารย์ซิ
ครับ
โทรถามหลวงลุงซิเผื่อแบบว่ามีผีบังตาหรืออะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของหนูอะเพราะว่าหนูว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกมากๆแล้วอยู่ดีจะเอาเด็กมาให้เราเลี้ยงได้ยังไง
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับ
แล้วไป
ค่ะ
ซึ่ง
เจอกันที่วัดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ครับ
อืมซึ่งในความแปลกนั้นก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจที่ว่าโอเคจะรับอุปการะ
ยัง
ยังค่ะ
ค่ะแล้ว
แล้วยังไงต่อถึง
มีในความคิดนิดนึงไหมคะว่าเอ๊ะ
แต่จริงๆอะผมอยากได้
นิดนึง
พี่บอยอะอยากได้แล้ว
เหรอคะ
เพราะผมสงสารคือพอนั่งคุยกับยายสักพักใช่ไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
แม่เขาก็แม่ของเด็กอะฮะก็พาน้องเพชรน้องพลอยเดินมาแล้วเขาวิ่งมากอดผมเลย
อืม
อ๋อ
โอ๊
วิ่งมากอด
เหรอ
ย
แล้วผมก็เลยขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมก็ขอถ่ายรูปแบบเนี้ยเขาก็มองหน้าผมสองคนเนี่ย
ค่ะ
สองคนนี้มองหน้าผมก็จะมีรูปผมเคยโพสต์ใน Facebook อยู่อะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะมองหน้าแบบเราก็รู้สึกเราสงสารเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งต่างๆอะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เหมือนกินข้าว ข้าวต้มของวัดนะครับ
อ่าฮะ
เด็ก4คนกำลังกินด้วยกันอยู่เราก็รู้สึกสงสารเอาถ้าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่
ครับ
อืม
ใหญ่พอสมควร
รูปนี้มองหน้าใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
รูปนี้ใช่ไหมเออมองหน้ากันทั้งคู่เลยอะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ คือรูปนี้เลยรูปนี้เลยผมมีความรู้สึกอยากได้แต่ไม่ได้คิดว่าแอนจะรู้สึกด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเราก็งานเยอะแอนคงยังไงคงเป็นไปได้ยากแหละ
อืม ครับ
ค่ะ
ด่านแรกก็คือเราต้องมาถามแอนก่อน
อ่า
ด่านที่สองหลวงลุง
ใช่ค่ะ
<laughs>
คือต่อไปก็แอนเป็นคนคิดต่อเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาไม่ติดอะไร
แล้ว
อืม
ก็พี่บอยก็เลยโทรหาหลวงลุงค่ะ
พอ อือหือ
โทรหาหลวงลุงนะตอนนั้นเลยแล้วก็แต่ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังนะคะบอกว่า
ค่ะ
สวัสดีครับหลวงลุงพอดี มี เขาจะเอาเด็กมาให้เลี้ยงนะครับอะไรเงี้ยพูดแค่นี้เลยลุงลุงก็เลยว่าอ๋อเป็นแฝดใช่ไหม
อ่ะ
หืม
อุ้ย
ผู้หญิงใช่ไหมอะไรเงี้ย
หืม
อันนี้ก็ยังขนลุกอยู่
มากับยาย
ซึ่งหลวงลุงคือคนละวัดไม่ได้อยู่วัดที่พี่อุ้ม
ท่านอยู่
อยู่
ถ่ายรูป
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ครับท่านอยู่เชียงใหม่
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทักงี้ขนลุกเลยเนาะ
ก็มองหน้ากันแล้วก็แบบคือ
มองหน้ากันแบบเปิดลำโพงคุยกับแอนด้วยครับ
อึ้งอยู่เหมือนกันใช่ค่ะ
ครับ
ท่านก็บอกว่ามากับคุณยายผมขาวใช่ไหมคุณยายคนนั้นเขาผมขาวจริงๆขาวทั้ง
ค่ะ
ขาวทั้งหัวเลยค่ะ
หัวเลย ครับ
อืม
คุณยายใช่
โอ้โห นะ
แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นลุงลุงก็เลยว่าเลี้ยงเลยลูกมันเป็นบุญมัน
เราได้
อ่า
เป็นเราได้บุญ
บุญเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกเราเขาเอาคนมาให้เราเลี้ยงอ่ะ
ไม่ต้องเลี้ยงเลยอะไรเงี้ยค่ะ อืม
เราได้บุญกุศลนะถ้าเขาจะให้เราจริงๆเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราก็เลี้ยงคนอยู่แล้ว
อืม
ครับ
อืม
ประมาณนั้นครับผม
ค่ะ
อ่า
ก็เลย
แล้วหลวงลุงก็วางสายไปประมาณ5 นาทีหลวงลุงโทรมาอีกทีบอ
โทรมาอีก
ค่ะ
กว่า
ตั้งชื่อใหม่
คนพี่ชื่อเพชรนะคนน้อง
เอาคุณพี่ชื่อพลอย
คนพี่ชื่อพลอยคนน้องชื่อเพชรนะอะไรเงี้ย
อ่
ครับ
ก็ตั้งชื่อให้เลยค่ะ
า
ตั้งชื่อให้เลย
แล้วตอนนั้นเราตัดสินใจเลยไหมคะว่าเราจะเลี้ยง
ครับ
มัน
จะอุปการะ
คือ ณตอนนั้นอ่ะจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่หนูต้องพักผ่อนเราต้องพักผ่อนกันเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเรามีงานทุกคืนอะไรเงี้ย
อืม
ก็กลับกลายเป็นว่าเรานอนไม่หลับเลยแล้วก็
นอนไม่หลับ
อือฮึ
มาคิดเรื่องนี้อะไรเงี้ย
แอ นยังไม่ได้เห็นเด็กแต่เห็น
ใช
ค่ะ
แค่ใน่รูปที่ผมเปิดให้ดู
ค่ะ
อืม
พอหลังจากนั้นเราต้องบินกลับมาที่กรุงเทพผมก็เลยแอนก็อยากเห็นผมก็เลยโทรหาแม่แล้วก็ยายของเด็กครับมาพบเราที่สนามบิน
สนามบิน
วันนั้นก็บังเอิญอีกคือเหลือเวลาอีก5 นาทีต้องรีบเข้าเกต
เข้าเกต
ค่ะ
ครับแล้วทีเนี้ยเด็กก็คือเขามีหลานทั้งหมด6 คนใช่ไหมฮะ
อืม
มาขับมอไซค์มาไม่ไหว เราก็ต้องหาแก๊ปไปรับเด็กมา
อืม อืม
เขาก็กระเตงกันมาเออทั้ง
แล้วทีเนี้ย นะครับแล้วทีนี้ตรง หน้าสนามบินเขาไม่ให้จอดรถ
ค่ะ
เราก็รีบด้วยแล้วเด็กก็คือหลายคนใช่ไหมฮะเปิดประตูรถ
ค่ะ
ออกมา
อืม
คือกระเตงยั่วเยียไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมด
6 คน
เยอะแยะไปหมดใช่ค่ะ
ครับ
เด็ก2 คนนี้ก็ตกรถลงมา
อ่าฮะ
ก็แอนก็ได้อุ้มแค่ไม่ถึง 3 นาที
แค่น้องพลอยใช่
อ่
ค่ะ
ครับอยู่หน้าสนามบิน
า ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับเห็น
แล้วเห็นว่าความรู้สึกเหมือนฟ้าประทานเด็กทั้งสองมาให้เหรอคะ
ครับ มัน ผมไม่ได้มองถึงเรื่องความเชื่อแต่ผมก็เชื่อในสิ่งที่หลวงลุงบอกว่าเราได้บุญ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราได้บุญเด็ก2
อืม
คนนี้เขามีบุญสัมพันธ์กับเราเป็นบุพเพ
ค่ะ
ครับ
ครับ ก็มันก็คงต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าบางอย่างมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วการที่รับลูกมาก็ไม่ได้ตัดสินใจเลยทันที
ค่ะ
เราก็มาชั่งใจบวกลบคูณหารทั้งต้องศึกษาเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
อืม
ต่างๆจริงๆผมอุปการะเด็กเยอะนะฮะทั้งพระทั้งเณรที่เราส่งเรียนคนที่ไปอยู่ที่บ้านไปช่วย
อืม
ครับ
งานแดนเซอร์ลูกน้องผมมี300 คน
ค่ะโอ้โฮ
อ่าฮะ
มากกว่า50คนเป็นเด็กกำพร้าไม่กลับบ้านเลยคือไม่มีบ้านอยู่
โอ้โฮ ค่ะ
อ่า
ในช่วงโควิดเรารับเลี้ยงเลย
อยู่กับเรา
ครับ
ช่วงโควิดเลี้ยงลูกน้องเพราะว่าถามเขาว่าเอ้าหนูทำไมไม่กลับบ้านหนูไม่มีบ้านอยู่ครับ
โอ๊ย
อืม
เราก็ไม่ใช่ว่า จะไล่เขาไปก็ไม่ได้เราก็ต้องเลี้ยงแล้วก็หาอะไรให้เขา
รับไว้
ค่ะ
ทำ
ครับ
ใช่ค่ะ
ในช่วงนั้น
เห็นบอกว่าน้องเพชรแล้วก็น้องพลอยนี่คือใช้เวลา2
ค่ะ
เดือนในการที่แบบ
2 เดือนเพราะว่าเราต้อง
กว่าจะตัดสินใจรับ
ใช่ครับเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่แล้วเราก็
ฮะ
อืม
คือเจตนาของคุณแม่คุณยายคืออยากให้เอาเรามาเป็นลูกแบบถูกต้อง
อืม ครับ
เราก็อยากทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเพราะว่าเพื่อ save ทุกอย่าง
ค่ะ
เขาก็ยังเด็กอยู่
แต่เห็นว่ามี ตอนที่เราจะรับอ่ะคุณยายเอาเสื้อผ้าเอาเอกสารมาให้หน้าเวทีอันนั้นมันยังไงคะ
2 เดือน ตอนนั้น ก็ตั้งคำถามกันบวกลบคูณหาร